รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เส้นทางผู้แทนปีสอง เดินหน้าตามหาผู้แทนขวัญใจประชาชน เข้มข้นไปกับภารกิจ เกาะติดทุกปัญหาชาวบ้าน มาร่วมขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทย เพื่อสร้างโอกาสใหม่ไปด้วยกัน กับหลากหลายมุมมองการเมือง จากผู้แทนมหาชนทุกทิศทั่วไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเส้นทางผู้แทนสัปดาห์นี้ลงพื้นที่มาที่จังหวัดเพชรบุรีครับวันนี้ผมมีนัดกับสสหญิงคนเก่งครับกับบทบาทการเป็นสสในการรับใช้พี่น้องในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเขตหนึ่งครับเป็นผู้แทนราษฎรสมัยแรกครับส่วนจะเป็นใครท่านผู้ชมตามผมไปครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันไปกันเลยครับ สวัสดีครับสสกระแตธิวัลรัตน์คร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับผมวันนี้ขอเยือนพื้นที่เขตหนึ่งของเพชรบุรีนะครับ
ค่ะ
ครับว่ากันว่าสสกระแตเป็นสสหญิงคนแรกของเพชรบุรีนะฮะซึ่งเขาว่ากันว่าเมืองดุนะเป็นยากไหมเนี่ยสส
ใช่ค่ะ <chuckles> ไม่ยากค่ะ เมือง ไม่ใช่ไม่ใช่คนเมืองดุด้วยค่ะ <chuckles> เพชรบุรีหวานเจี๊ยบค่ะ <laughs>
<laughs> เหรอฮะ โอ้คนน่ารักใช่ไหมฮะ
เป็นคนน่ารัก คนเพชรบุรีน่ารัก
ครับ
จิตใจดี
เวลาอยากจะมาเพชรบุรีสสแนะนำหน่อยสิครับในพื้นที่สสเนี่ย
โอ๊ย พื้นที่เหรอคะ เพชรบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะโดดเด่นในเรื่องอาหาร
อ่า
สถานที่ท่องเที่ยวของเรามีทั้งภูเขา
ครับ
มีทั้งทะเลที่จะให้เที่ยว
ว้าว ฮะ
ชายทะเลก็ไปตั้งแต่ชายหาดหาดเจ้าสำราญไปจนถึงชะอำ
ครับ อืม
ภูเขาเราได้รางวัลของยูเนสโกได้เป็นสถานที่ ที่ท่องเที่ยวเป็นมรดกโลก คือเขื่อนแก่งกระจานเขาพะเนินทุ่ง ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยคนจะมากันแน่นมาก
เป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะสส
เป็นจังหวัดท่องเที่ยว ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลค่ะ ห่างจากกรุงเทพนอกจากนี้นะคะ
ครับ
ก่อนที่รัชกาลที่ เก้า จะสวรรคตนะคะ ท่านก็มาปลูกบ้านอยู่ที่โครงการช่างหัวมันเคยได้ยินไหมคะ
เคยได้ยินครับ
อ่า ตอนนี้ก็เป็นที่ที่คนเข้าไปศึกษาเข้าไปดูกัน ก็จะเปิดที่ให้คนดูกัน
ฮะ เรียนรู้ดูงานกันมากมายก็มาที่นี่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามถึงพื้นที่เขตหนึ่งของสสกระแตธิวัลรัตน์ครอบคลุมตรงไหนบ้างยังไงฮะ
พื้นที่สสครอบคลุมนะคะก็มี
ครับ
สามสิบเอ็ด ตำบลนะคะ เป็นอำเภอเมืองอยู่
อ่า
ยี่สิบเอ็ด ตำบล แล้วก็
ครับ
อำเภอบ้านแหลมบางส่วนอีก เจ็ด ตำบล
แล้ววิถีชีวิตการทำมาหากินของพี่น้องในพื้นที่เขตหนึ่งทำอะไรกันบ้างครับเนี่ย
ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นเกษตรกร ชาวนา เลี้ยงวัวประมง
ครับ
ทำไร่ค่ะ
อืม ฮะสนใจเส้นทางทางการเมืองสสกระแตธิวัลรัตน์เริ่มต้นมายังไงครับ
เริ่มต้นทำงานนะคะ ตั้งแต่ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม ได้เข้ามา
อืม
ร่วมงานกับท่านสุชาติชมกลิ่นได้เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน หลังจากนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดนะคะ
อ๋อ
เราก็ผลักดันวัคซีนเข้ามาฉีดให้พี่น้องในจังหวัดเพชรบุรี ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรานำผลงานเข้ามาในจังหวัดเพชรบุรี
อืม ครับวันนี้ก็มาอาสารับใช้พี่น้องในพื้นที่เขตหนึ่งของเพชรบุรีนะฮะ
ค่ะ
ครับสมัยแรกเลย
สมัยแรกเลย
เป็นยังไงบ้างเข้ามาสู่สภา
แล้วก็คุณพ่อเขาก็เป็นนักการเมืองเก่าด้วยนะคะ คุณพ่อหนูค่ะคุณพ่อหนู
อ้าวเหรอ คุณพ่อสสเคยเป็นอดีตสส
สสอันทีอักษรนันท์ค่ะ เคยเป็นสสสมัย สองห้าสองเก้า
อ๋อ
แล้วพอแต่มาแต่งงานกับนายกปลายก็เลยทำให้คุณพ่อหยุด แล้วก็มาเชียร์ทางคุณปิยะอังกินันท์แต่เป็นลูกสะใภ้คุณปิยะอังกินันท์ค่ะ
ครับ
ที่เป็นสสหกสมัย
ครับ สสกระแตอยากพัฒนาในเรื่องอะไรบ้างหรือแก้ปัญหาเรื่องอะไรบ้างให้กับพี่น้องในพื้นที่เขตหนึ่งเพชรบุรีครับที่เราเห็นมา
ทุกวันนี้นะคะ เราลงพื้นที่เนี่ย แต่ละตำบลจะไม่เหมือนกัน แต่ละที่เนี่ย
อืม
ถ้าเราพอจะประสานงานกับหน่วยงานไหนได้ เราก็ประสานงานไป
ครับ
ตอนนี้เราโชคดีที่เราไม่ได้ทำงานคนเดียว เรายังมีนายกอบจ ยังมีเทศบาลยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้ความช่วยเหลือเรา
ฮะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงต่างๆ
อืม อื
ในจังหวัดก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเรา
ม
การทำงานเราทำงานเป็นทีม เราไม่ได้ทำงานคนเดียว อันไหนที่ทางจังหวัดเราไม่ได้เราก็หารือในสภา ตั้งแต่เราเป็นมานี่หารือมากกว่า
ครับ
สิบหก ครั้งนะคะ
<laughs> อย่างนั้นนะ
บางอย่างก็ได้ บางอย่างก็เราก็ต้องติดตามต่อไป
เวลาลงพื้นที่เจอพี่น้องงานบุญงานบวชงานขาวดำอะไรต่างๆทุกวันเลยใช่ไหมเห็นบอกขยันมากเลย
โอ้ไปทุกวันค่ะ ใช่ค่ะแต่กับ นายกไปไปทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าเราถือว่าการลงพื้นที่ของเรา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบวชศพแต่งนั่นแหละคือการได้ที่เราได้ใกล้ชิดชาวบ้าน
ครับ
เราได้มีโอกาสได้เข้าไปคุยถึงปัญหา เพราะไม่งั้นเขาจะเข้ามาหาเราไม่ได้
อา
สำหรับแต่นะคะ ครอบครัวแต่เนี่ยถือว่า
อืม
สำคัญมาก งานเล็กงานน้อยงานใหญ่ถ้าเขาบอกไม่มีพลาดค่ะ ไปทุกงาน
ครับ
นอกจากอังคารพุธพฤหัสถ้าเราไปสภานะคะ สามีก็จะไปแทนให้
อ๋อครับเห็นบอก
เราจะไม่ทิ้งชาวบ้านเลยค่ะ
ครับก็เจอพี่น้องใจถึงใจตลอดเวลาเห็นบอกนึกอะไรไม่ออกก็นึกถึงสสกระแตเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ <laughs>
<laughs> ในพื้นที่
แล้วเราก็ทำเต็มที่นะคะ เราถือว่า
อา
พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ให้โอกาสเราเข้ามาทำงานตรงนี้เราไม่ถือว่าตัวเราเป็นสส
ครับ อืม ครับ
เราถือว่าตัวเราเป็นตัวแทนของพวกเขา เป็นปากเป็นเสียง
ครับ
อะไรที่เราพอจะช่วยเขาได้เนี่ย เราต้องช่วยเขาเต็มที่
สสกระแตสนใจงานทางด้านไหนเนี่ยในสภา
<laughs> ตอนนี้เป็นรองกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคอยู่ค่ะ
<chuckles> ครับก็ช่วยพี่น้องนะถือว่าผู้บริโภคก็มีปัญหาเยอะนะ
ค่ะ มีปัญหาเยอะค่ะ
อา
ตอนนี้ปัญหาออนไลน์ ปัญหา โอ้โห เยอะมาก ก็มีให้แก้กันทุกอาทิตย์อะค่ะ
ก็นั้นในพื้นที่ก็มากในสภาก็เยอะนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะลงพื้นที่เขตหนึ่งของเพชรบุรีนะครับกับสสกระแตธิวัลรัตน์ไปดูเรื่องปัญหาไปดูความคืบหน้าไปแก้ปัญหาพี่น้องนะสสนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับหลายที่ด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
กับท่านผู้ชมตามผมตามสสกระแตไปเดี๋ยวลงพื้นที่กันเดี๋ยวตามไปครับ
พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ให้โอกาสเราเข้ามาทำงานตรงนี้
ครับ
เราไม่ถือว่าตัวเราเป็นสส
ครับ
เราถือว่าตัวเราเป็นตัวแทนของพวกเขา เป็นปากเป็นเสียง
ฮะ
อะไรที่เราพอจะช่วยเขาได้เนี่ย เราต้องช่วยเขาเต็มที่
เช้านี้ผมกับสสกระแตธิวัลรัตน์ครับเราอยู่กันที่ศาลหลักเมืองนะครับสสครับนะฮะ
ใช่ค่ะศาลหลักเมืองค่ะ
ครับก็ใครไปใครมาเนี่ยนะฮะหรือว่าคนเมืองเพชรก็จะมานี่แหละสักการะขอพรที่ศาลหลักเมือง
อันนี้เป็นจุดศูนย์รวมนะคะของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีนะคะไม่ว่าเราจะเดินทางไปอะไรหรือขอพรอะไรเราก็จะมาสักการะศาลหลักเมืองค่ะซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางและเป็นดวงใจของพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรี
อืม ครับ ครับขอเรื่องอะไรบ้างเนี่ยสส
รับราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอขอได้ขอได้หมดอะค่ะค่ะ
<laughs> อ่า เพื่อขวัญและกำลังใจนะฮะ
เพิ่มขวัญและกำลังใจ
ครับที่นี่จะจัดงานเป็นงานประจำปีใช่ไหมฮะ
พระนครคีรีเป็นงานประจำปีค่ะ
อ่าชื่องานอะไรนะฮะ
ชื่องานพระนครคีรีนะคะครั้งที่สามสิบแปดนะคะค่ะ
ครับ ปีนี้จัดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงฮะ
ปีนี้จัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะกุมภาพันธ์นะคะถึง สอง มีนาคมนะคะ
งานมีอะไรบ้างเนี่ย
การออกบูธกาชาดการขายสินค้าโอท็อปการจุดพลุแสดงแสงสีเสียงมีการแสดงแห่ของแต่ละอำเภอ
ครับ อ่าสสเชิญหน่อยสิครับงานพระนครคีรีเพชรบุรีของปีนี้ครับ
ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะมาเที่ยวงานพระนครคีรีนะคะครั้งที่ สามสิบแปด นะคะของจังหวัดเพชรบุรีนะคะมาเที่ยวชมกันงานของเรามีหลายคืนนะคะก็ขอให้มาเที่ยวมาชมความสวยงามมาชิมอาหารแต่ละอำเภอก็จะมาออกบูธค่ะ
ครับเพชรบุรีมีของดีมากมายครับเดี๋ยวตามภารกิจสสกระแตไปที่จุดต่อไปครับ ผมตามสสกระแตธิวัลรัตน์ครับลงพื้นที่มาที่บริเวณคลองอรรถสิทธิ์นะครับอยู่ร่วมกับหน่วยงานราชการรวมถึงผู้นำนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนนะครับสสครับหลายท่านเลยสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะของอรรถสิทธิ์มีความเป็นมาคือตอนที่แต่ลงพื้นที่ตอนนั้นนะคะชาวบ้านมีความเดือดร้อนมาก
ครับ อืม
พอดีจังหวะท่านเศรษฐานะคะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วลงครม.สัญจรตรงนั้น
ครับ ครมสัญจรใช่ไหมฮะอืม
ค่ะก็เลยให้ท่านพีรพันธ์ลงพื้นที่เพื่อที่จะมาของงบประมาณในการแก้ไขปัญหาท่านก็ได้ผลักดันมา
ครับ ผู้ใหญ่เป็นยังไงบ้างปัญหาที่ผ่านมาจุดเนี้ยครับ
ประตูน้ำแห่งนี้นะครับสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดผ่านมาแปดสิบเอ็ดปีปีนี้นะครับก็
อืม อืม
ทรุดโทรมเมื่อถึงฤดูน้ำหลากทาง เขื่อนเพชรต้องต้องต้องระบายน้ำนะครับถ้าเกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับน้ำก็จะเอ่อล้นเข้าท่วม
อา อืม
สี่หมู่บ้านนี้จนผมก็ไปประสานกับหลายหลายหน่วยงานก็ยังไม่ได้การแก้ไขท่านสส ธิวัลรัตน์นะครับได้ลงพื้นที่นะครับผมก็นำปัญหานี้ไปปรึกษาท่านว่าชาวบ้านสี่ตำบลเนี้ย
อืม
เดือดร้อนมานานแสนนานแล้ว
ครับ
นะครับ และท่านก็ให้ความอนุเคราะห์เมตตาเอาปัญหา
อ๋อ
ของเราซึ่งเกิดมาเป็นหลายสิบปีนะครับหลายสิบปีเนี่ย
อ๋อครับใช่
ท่านเอาไปพูดในสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
พวกเรานี่ชอบกันมากเลย
อ๋อเหรอครับครับอ่าท่านกำนันครับเชิญทางนี้หน่อยกำนันมองว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ท่วมศีรษะ
ก
เกิดประโยชน์จะเกิดขึ้นกับพี่น้องในพื้นที่
็ ได้ประโยชน์มากครับ โดยเฉพาะ
อืม
อ่าพืชผลทางการเกษตร
ครับ
ไม่เสียหายนะครับ
ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาให้พี่น้องได้ ตรงจุดใช่ไหมฮะ
ตรงจุดค่ะ
ในเรื่องของการก่อสร้างนะฮะ
อืม
เราจะก่อสร้างประตูระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก โครงการนี้นะครับ ทางกรมชลประทานเนี่ยได้รับงบประมาณแล้ว คาดว่าจะเริ่มดำเนินการเนี่ยไม่เกินหนึ่งเดือนข้างหน้า
โอ้เร็วๆนี้เลย
นะฮะ ตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์ก็ประมาณ
ครับ
มีนาคมที่เราจะเริ่มดำเนินการได้นะครับ
อืม
ทางชลประทานเนี่ยจะเร่งรัด ให้เสร็จประมาณภายในกรกฎาคมหกแปดครับ
อ๋อขอบพระคุณมากค่ะ <laughs>
โอ้โหนะฮะเขื่อนกำลังจะเกิดขึ้นดีไหมพี่น้อง โอ้นี่นะฮะสสครับต้องบอกว่าเป็นที่พอใจของพี่น้องเลย
อา ค่ะ ขอแสดงความดีใจกับพี่น้องด้วยนะคะ
นี่คือการแก้ปัญหา
ค่ะ
ที่ตรงกับความต้องการของพี่น้องใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็ได้ช่วยเหลือกันนะคะ เพราะว่าเรามาเป็นผู้แทนเขา
ครับ
เราก็ต้องดูแล ปัญหาไหนที่เราจะแก้ไขได้ เราก็จะรีบแก้ไข เราจะรีบผลักดันเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องในชุมชนเรา
อืม
นี่ขุดไปแล้วนะคะ
ฮะ
ขุดไปไม่กี่เดือนเอง
เหรอครับ
มันก็เหมือนเดิมอะไม่ว่าหน่วยงานไหนมาก็คือส่ายหัวกลับบ้าน
แม้ว่าจะขุดลอกให้เดือนละครั้งก็ยังทับถมอยู่พอมีคลื่นลมอะ แต่อยากให้ทำเป็นเขื่อนยื่นออกไปอะเพราะทำเป็นเขื่อนมันจะกัน
อ๋อ
เปลือกหอยเข้ามาทับทับถม แล้วก็กันการกัดเซาะของทะเลได้ด้วย
อา
มันมีประโยชน์ทั้งสองอย่างครับ
ตามสสกระแตธิวัลรัตน์ลงพื้นที่ไปจุดนะครับ อยู่ที่ตำบลปากทะเลที่อำเภอบ้านแหลมนะครับสสครับ
จุดนี้เราจะพามาดูเรื่อง เอ่อ การขุดลอกตลิ่ง
ครับ
แล้วก็ทำเขื่อนกั้น อันนี้เราพูดในสภามาสอง สองครั้งแล้ว เจ้าของสถานที่เนี่ยเขาดูแลกันมา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเอาเสามาปักอะไรมันก็สู้ทานไม่ไหว
อา
เราก็เลยต้องของบ จากทางรัฐบาลมา
อ๋อ
มีงบประมาณมาช่วยทำตลิ่ง
อืม อืม
ให้เป็นถาวร
ท่านสจฮะ อยู่ในพื้นที่มานานเห็นบอกปัญหานี้อยู่กับพี่น้องในพื้นที่มานานมากเลยเหรอ
ครับปัญหานี้เป็นปัญหาซ้ำซากของพี่น้องตำบลปากทะเลนะครับ พวกเราได้รวมตัวกัน ปรึกษากับท่านสสนะครับว่าอยากให้ท่านผู้ใหญ่ในในในรัฐบาลหรือในสภา
ครับ ครับ
ถ้ามาดูด้วยความเป็นจริงแล้วจะรู้ว่า โอ้โหความลำบากนี้ยังอยู่ในประเทศไทยครับยังอยู่ที่ยังอยู่ครับ
ยังอยู่นะ ท่านนายกช่วยสะท้อนปัญหาหน่อยครับ ปัญหาในพื้นที่เป็นยังไงบ้าง
ก็ปัญหาสิ่งเหล่านี้มันมันแก้ได้เฉพาะหน้านะครับ
อ๋อ
ถ้าอนาคตระยะยาวนะครับต้องให้หน่วยงานนะฮะข้างบนนะครับหาจะหางบประมาณมาทำเขื่อนทุกตำบลนะครับ
อา
เพื่อจะแก้ปัญหาระยะยาวให้กับพี่น้องประชาชน
ท่านนายกเป็นยังไงบ้าง อ่า ท่านนายกเจ้าของพื้นที่เลยนะครับ
นายกพื้นที่เลยค่ะ
เนี่ย เป็นยังไงบ้าง
ก็ใน การแก้ปัญหาเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยได้ผลักงบประมาณแก้เนี่ยปีหนึ่งประมาณ สามสี่ ครั้ง สิ่งที่ชาวบ้านบอกว่าอยากได้อย่างเดียวที่จะแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนก็คือผนังกั้นดินนะครับผมก็นำเสนอกรมเจ้าท่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ติดขัดนะครับเนื่องจากผิดกฎหมาย
ครับ
แล้วก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ผมได้รับข่าวสารที่ดีจากท่านสสบอกว่าได้กรมเจ้าท่าก็เห็นปัญหาแล้วก็จะอนุญาตบางส่วนในฐานะนะฮะผู้นำของตำบลปากทะเล
ครับ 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 ครับ
ก็ขอให้พวกเราตบมือให้กับท่านสสและกรมเจ้าท่าและก็หน่วยงานและก็ช่องเก้าด้วยครับ
ครับก็ท่านสส
ครับขอบคุณครับ
กระแตธิวัลรัตน์ท่านก็เอาเรื่องนี้ไปหารือกับพี่น้องในสภานะครับ
ครับผม
แล้วก็เนี่ยแหละฮะ โครงการนี้กำลังจะมาแล้ว ก็จะเป็นประโยชน์มากนะ
ครับผม ครับผม
ครับ ท่านนายกฮะ
ของตำบลแหลมผักเบี้ยนะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการกัดเซาะ
อืม
ของทะเลนะครับ ซึ่งรุนแรงมากกว่าเดิมนะครับก็ทำให้เขื่อนเลียงหินเนี่ยที่ทางเจ้าท่าได้มาทำปี
ครับ
สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เนี่ยทรุดตัวลง
ครับ
ได้เรียนท่านสสแล้วก็ท่านสจนะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยท่านสสธิวัลรัตน์ได้นัดทางกรมเจ้าท่านะครับ
อืม
เข้าไปลงดูพื้นที่
ครับ
แล้วก็ได้รับข่าวดีว่าในปี หกเก้า ก็จะมีการซ่อมเขื่อนเล็งหินตรงนี้นะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณท่านสสธิวัลรัตน์อังกินันท์มากนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านสจหนุ่มด้วยนะครับที่นำปัญหานี้ไปช่วยแก้ไขแล้วก็เร่งรัดให้ให้เกิดการพัฒนาโดยเร็ว
ครับ อืม รูปแบบโครงการจะเป็นยังไงครับเนี่ย
ค่ะในเบื้องต้นนะคะ ท่านสสค่ะได้นำเรียนเข้าสภาซึ่งเจ้าท่าได้นำแผนที่ท่านสสเนี่ยค่ะเสนอเข้าไป
อืม ครับ
ตอนนี้บรรจุเข้าไปในแผนของกรมเจ้าท่าหมดแล้ว แต่ในเบื้องต้นในปีงบประมาณ
อืม
หกแปด เนี่ยค่ะ เราจะมีการนำเรือขุดจากทางจังหวัดสุราษฎร์เข้ามา
อืม
เอ่อหนึ่งตัวก่อน แล้วก็ในปี หกเก้า ก็คือจะอีกห้าตัว จะมาทำการขุดลอกให้
อืม
แล้วก็บริเวณเนี้ยค่ะ ของปากทะเลจะมีการทำเขื่อนเป็นเขื่อนปูนนะคะ
ครับ
ให้ฝั่งละหนึ่งร้อยเมตรค่ะ
อืม ครับ ก็จะมาแก้ปัญหาให้พี่น้องก่อนเบื้องต้นนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
นะส่วนโครงการก็ปีงบประมาณปี หกเก้า ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
สสครับก็ได้กรมเจ้าท่านี่แหละเข้ามานะฮะ
ใช่ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ดำเนินการนะครับแล้วก็จะช่วยแก้ปัญหาให้พี่น้องนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ที่นี่ดีมากเลยค่ะ ไม่เคยทอดทิ้งชาวบ้านเลย
อ๋อ
พอมีอะไรก็แล้วประมาณว่าตัวแต่เนี่ยสามารถประสานงานได้กับทุกๆท่าน
ครับ ฮะ
มันก็เลยทำให้รู้ทราบถึงปัญหาได้เร็ว
ครับ
พอเราทราบถึงปัญหาเราก็ลงพื้นที่เลย
อืม ครับ
เพื่อที่จะคุยกับชาวบ้านว่ามันเป็นปัญหายังไง เราจะต้องไปแก้ไขปัญหายังไง เราก็ได้จากผู้นำเนี่ยแหละค่ะที่มาประสานงานกับเรา
ครับ ครับแล้วก็มาสะท้อนนะครับนะปัญหาพี่น้องก็สะท้อนผ่านผู้แทนนะครับ
ใช่ค่ะ
ผู้แทนก็นำไปหารือในสภาเพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องนะครับ
ช่วยเหลือกันนะคะ เพราะว่าเรามาเป็นผู้แทนเขาเราก็ต้องดูแลปัญหาไหนที่เราจะแก้ไขได้
ครับ
เราก็จะรีบแก้ไข เราจะรีบผลักดันเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องในชุมชนเรา
ผมตามสสกระแตธิวัลรัตน์อังกินันท์ครับลงพื้นที่มาอีกจุดนะครับ จุดนี้อยู่ที่ตำบลแหลมผักเบี้ยนะครับสสครับฮะ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามาบ้านลุงพยอมนะคะ ลุงพยอมอายุ
ครับ
แปดสิบ กว่าแล้ว ลุงพยอมมี
อ๋อ
บุตรที่พิการทางสมอง สี่ คน จะเล่าความเป็นมาว่าตอนนั้นนะคะ
อา
มันเป็นช่วงโควิด ทางกระทรวงแรงงานโดยท่านสุชาติชมกลิ่น แต่เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ฮะ
คุยกับกรมการจัดหางานว่าเราจะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางอย่างไร ก็เลยสร้างโครงการขึ้น
อืม
โครงการจ้างคนพิการ
ฮะ
หน่วยราชการนะคะ หนึ่งร้อย คนต้องจ้างคนพิการ หนึ่ง คน เดี๋ยวได้ทราบว่าเราทำไป สองร้อยเจ็ดสิบสาม คนแล้ว
โอ้เหรอครับ
ลุงเป็นเคสพิเศษ ซึ่งลุงต้องเฝ้าน้องๆที่พิการทางสมองไม่สามารถออกไปทำงานเองได้
ครับ ใช่ๆครับ
เราก็เลยมาคุยกันกับจัดหางานว่าในส่วนเคสของลุงเนี่ยเราจะทำยังไง
อืม
ก็เลยว่าเราต้องหาอาชีพมาให้ลุงทำที่บ้านเพื่อที่จะมีรายได้เสริม
ครับ โอ้ที่นี่ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเหรอครับ
ก็เลย ใช่ใช่ใช่ค่ะ เป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
ครับ ครับโอ้โฮลุงเห็นบอกว่าเนี่ยเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญก็จะเป็นรายได้เสริมใช่ไหมครับดีไหมดีไหมโครงการนี้
มันมันคือว่าที่ผมทำเนี่ยไม่ได้ ผมได้นะผมให้ลูกสาว
ครับอ๋อ
ใช่
ผม
ลูกช่วยดูแลเป็น
ค่ะก็เป็นครอบครัวของลุง
ว่า
ครอบครัว
เป็นครอบครัวของ
ช่วยกันดูแล
ครอบครัว
ลุง
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็นอกนั้นก็มีท่านสจท่านผู้นำชุมชนก็เข้ามาดูแลอยู่ตลอดนี่เหมือนกับเข้ามานี่เหมือนสร้างบ้านให้ไม่ทราบงบประมาณตรงไหนคะ
ครับ
ถ้ามีการซ่อมแซมจุดต่างๆ ในบ้านของผู้เปราะบางเนี่ย
อืม ครับ
ก็คือทางท้องที่ท้องถิ่นเนี่ยก็จะร่วมมือกันนะครับ แล้วก็ท่านสสธิวัลรัตน์ อังกินันท์เนี่ยก็คือ
ครับ
ช่วยกันดูแลพื้นที่และรับฟังปัญหาต่างๆ แล้วก็ลงมาช่วยแก้ไขหาโครงการดีๆมาให้ประชาชนได้อยู่ดีกินดีขึ้นครับ
อืม ครับ ครับก็เรื่องของพี่น้องในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางมีจำนวนอยู่มากเลย
มากเลยค่ะ
สสเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ก็มีผู้นำไม่ว่าท่านสจท่านนายกนี่แหละในพื้นที่ช่วยกันดูแลสะท้อนปัญหาของพี่น้องในชุมชนต่างๆมาที่ท่านสสนะ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็นำเรื่องต่างๆไปหารือในสภาเพื่อนำไปแก้ปัญหาให้กับพี่น้องนะครับ ท่านผู้ชมครับมาจังหวัดเพชรบุรีครับถ้าไม่ได้ทานขนมหม้อแกงว่ากันว่ามาไม่ถึงครับสสวันนี้จะพามาดูขนมของฝากชื่อดังของเพชรบุรีนะ
ใช่ค่ะขนมหม้อแกงค่ะวันนี้เรามาเยี่ยมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะของโรงงานของพี่ไพโรจน์นะคะ
ครับ ครับ เป็นยังไงบ้างโรงงานของเราพี่วโรจน์ครับทำขนมหม้อแกงมานานหรือยัง
ก็ประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วครับ แล้วก็
อืม
ก็จะมีทำขนมหม้อแกง ขนมบ้าบิน
ครับ
แล้วก็ขนมชั้น แล้วก็วุ้นมะพร้าวอ่อน
อ๋อ
นะครับ
เหรอ
แต่ขนมหม้อแกงเป็นหลักและขายดีที่สุดครับ
เห็นบอกจุดเด่นก็คือความสดความใหม่นี่นะฮะ
ครับผมทุกวันใหม่ทุกวันครับ
ใหม่ทุกวันสดทุกวันเลย
รับรอง ครับผม
โอ้โหนะท่านสสครับผมเห็นแล้วอดใจไม่ได้ฮะ
อุดหนุนอยู่เรื่อยๆค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยนะคะ
ขนมบ้าบิ่น นะหอมนะฮะสดใหม่ฮะสสฮะ
ใช่ค่ะ
เราจะเห็นเลยว่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยหอมครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ อืมละมุนลิ้น
ใช่ค่ะละมุนลิ้น
ยังไงมาเพชรบุรีเนี่ยนะครับพลาดไม่ได้ใช่ไหมครับ
พลาดไม่ได้นะคะแวะชิมอร่อยทุกร้านนะคะ
ฮะ โอ้ต้องไลฟ์เลยเหรอฮะ
เพชรบุรีหวานเจี๊ยบค่ะ
อืมไลฟ์เลย <laughs> หวานเจี๊ยบ ผมตามสสกระแตธิวัลรัตน์ครับลงพื้นที่มาอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้อยู่ที่หาดเจ้าสำราญนะครับสสครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเห็นบอกอยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วย
ใช่ค่ะ
ฮะ
จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เรายังอนุรักษ์การท่องเที่ยวแบบเดิมนะคะคือการนั่งทานก็ยังทานอยู่กับพื้นทรายแล้วก็มีเสื่อแล้วก็มีแม่ค้าเดินขายของ
ครับ ครับหาดเจ้าสำราญต้องบอกว่ามีมนต์เสน่ห์ที่สวยงามนะ
ใช่ค่ะ
นะครับชายหาดก็โอ้โหสวยทอดยาวมากเลย
ใช่แล้วมีทรายสีสวยทรายละเอียดเดี๋ยวจะจะให้
อ่า โอ้ท่านนายกครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะหาดเจ้าสำราญของเราเนี่ยค่ะก็ยังคงอนุรักษ์เรื่องการไม่มีเตียงผ้าใบไม่มีร่มนะคะเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ได้สัมผัสกับธรรมชาติจริงๆนะคะ
อืม ครับ อ่า
นักท่องเที่ยวที่จะลงน้ำเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะดูแลแล้วก็
ครับ
จะให้ใส่ชูชีพลงเล่นน้ำทุกครั้งโดยเสื้อชูชีพไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ
อืม อ๋อฟรีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นฟรีนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะคะเรื่องการกัดเซาะเนี่ยค่ะท่านสสก็ได้ประสานกับเจ้าท่ากับโยธาอะไรเนี่ยนะคะลงมาดูประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาดูก็ได้มีวิศวกรลงมาดูเรียบร้อยก็อยู่ขั้นตอนการดำเนินงานแล้วก็ท่านสสได้เอาเข้าสภาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านสสแทนชาวบ้านด้วยนะคะ
ว้าว ครับ อืม อ๋อ ครับ <laughs> ครับอ่ะก็เรียกว่า
ค่ะ
อนุรักษ์นะฮะแหล่งท่องเที่ยวควบคู่ไปกับการพัฒนาดูแลไปด้วยใช่ไหมครับเชิญชวนหน่อยดีครับมาที่เขตหนึ่งพื้นที่เพชรบุรีของท่านสสเนี่ยฮะมี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่ไหนเที่ยวบ้างนะครับเนี่ย
ค่ะ ถ้าผ่านมาเพชรบุรีนะคะ ก็ขอเชิญชวนเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะคะหาดเจ้าสำราญนะคะ
ครับ
ที่ยังอนุรักษ์ความเป็นธรรมชาติในการนั่งชายหาดทะเลอยู่นะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ แวะมาเที่ยวแวะมาชมกันค่ะ
ครับเพชรบุรีสวยงามครับหาดเจ้าสำราญนะครับที่เพชรบุรีครับ
ค่ะ
ผมตามสสกระแตธิวัลรัตน์ครับลงพื้นที่มาอีกจุดหนึ่งครับสสครับตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดิน
คนเดินค่ะ
ครับอยู่ร่วมกับท่านนายกกิติพงศ์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับท่านนายกครับนะฮะถนนคนเดินนะฮะถนนมีชีวิตพาณิชย์เจริญสสบอกเห็นบอกว่าเป็นตล
พาณิชย์เจริญ เป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งนะคะ ที่คนมาเพชรบุรีจะต้องมานะคะ ตอนเย็นวันเสาร์ค่ะอันนี้เป็นจุดริเริ่มของท่านนายก
อ่า ครับ
ที่ทำถนนคนเดิน
ฮะ
ให้มีชีวิตชีวา
ครับท่านนายกครับความเป็นมาของถนนคนเดินแห่งนี้เนี่ยเป็นมายังไงครับ
เป็นบ้านเก่าๆ
เราได้คิดถึงเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ่า
ก็เลย เล็งเห็นว่าถนนเส้นนี้เป็นถนน ที่มันมีศิลปวัฒนธรรมครับมีการค้าขายย่านเก่า
ฮะ
แต่ก่อนนะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมฮะตรงนี้เป็นย่านเมืองเก่าใช่ไหม
ครับแถวนี้เส้นนี้ทั้งเส้นเลยครับ ที่เราจัดเนี่ยครับประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยเริ่มจัดมาเนี่ยก็ปีนี้เข้าปีที่สามแล้ว
อ๋อ โอ้เหรอครับ
นะครับ ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมากเลย
พ่อค้าแม่ค้าก็มีรายได้ด้วยใช่ไหมนายก
ใช่ค่ะมีรายได้ด้วย
มีรายได้มีรายได้ทุกคนเลยครับเพราะ
ค่ะ
เออ
ว่าที่มาขายนี่ไม่ต้องเสียค่าที่ไม่ต้องเสียอะไรเลย
อ๋อฟรีเหรอ
ฟรีหมดเลยฟรีหมดทุกอย่าง
ฟรีหมดเลยค่ะฟรีหมดเลยค่ะ
โอ้โห
อ่า
แล้วก็เลยทำให้อาหารไม่แพงมากเพราะไม่ต้องเสียค่าที่
ครับ
ราคาจับต้องได้กินได้สบาย
อ๋อ ครับอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเดินช็อปเดินชมหน่อยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างท่านผู้ชมเดี๋ยวตามไปครับ
ๆได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
อร่อยแน่นอน
โอ้นี่นะ
ร้านดั้งเดิม
เพราะขายดีทุกวันหมด
ขายดีขายดีนะ
ไม่
นายกครับช่วยเชิญพี่น้องหน่อยนะฮะมา
ครับ
ถนนคนเดินที่นี่ครับ
ครับก็เคยเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่มาเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีของเรานะครับในคืนวันเสาร์เนี่ยครับก็ขอเชิญชวนให้มาเที่ยวถนนพาณิชย์เจริญนะครับของเรานะครับทุกคนคงไม่ผิดหวังแน่นอนขอเชิญชวนครับ
ครับ ครับผมโอ้โหสนุกสนานมากสสครับวันนี้ภารกิจกับเขตหนึ่งของเพชรบุรีต้องบอกว่าทั้งวันเลยนะครับสสครับเราไปกันหลายจุดนะวันนี้นะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ในตัวแทนของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาเที่ยวเพชรบุรี เพชรบุรีไม่ใช่แค่ทางผ่านนะคะ เชิญมาแวะมาชิมมาช็อปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเส้นทางผู้แทนของสสแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกันครับแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือการทำเพื่อพี่น้องประชาชนครับรายการเส้นทางผู้แทนวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมปฐมพงศ์อัครศรีครับพร้อมท่านสสธิวัลรัตน์ อังกินันทน์พร้อมท่านนายกท่านผู้นำทุกท่านขอลาไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ